สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝัน แฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมทุกทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับก็ อ่ะทำฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับอ้วนก็ยังไม่ตื่นนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ก็เด็กอ้วนนะครับวันนี้ก็ครบ อ่ะสิบเก้าเดือนนะครับสิบเก้าเดือนนะครับวันนี้ก็วันที่สิบสาม อ้วนครบสิบเก้าเดือนแล้วนะครับผม แม่ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ก็คือ อ่ะหลับยังไม่ตื่นเลย <laughs> อ่ะเมื่อคืนก็ อย่าดีดหน่อยนะครับเล่นจน อ่ะบันไดเราเรียบร้อยเลยนะครับผม แม่ เอฟ ซี ดูนะครับ จบเลย อ่ะ นี่นะครับผม ดู เรียบร้อย นู่นครับจะเก็บไว้นู่นแล้ว <laughs> อ้วนชนนะครับผม อ้วนชนเรียบร้อยเลย โอ้ดูกลนนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี <laughs> เมื่อกี้ให้ดู อ่าปานของน้องนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อควานชี้ชี้ให้ดูนะครับอ่าพ่อควานจะไม่สัมผัส อ่า ตัวน้องเดี๋ยวน้องจะสะดุ้งตื่นนะครับผมเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดูดู ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ กลัวน้องสะดุ้งตื่นนะครับผมค่อยค่อยย่องเข้ามา <laughs> ดูเสียงกลนนะครับดูท่านอนนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี ดู หลับแบบสบายเลย บรรยากาศให้นะครับก็คลึมคลึม คลึมฟ้าคลึมฝนอยู่เหมือนทำท่าจะตกนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี ก็เด็กอ้วนก็ครบสิบเก้าเดือนวันนี้นะครับผม โอ้เสียงกลน ดูเพื่อนมาเล่นด้วยเอาเอาเอา เอาเอา <laughs> เออ เมื่อคืนดัน ดันมาหลายวันแล้วนะครับผมแต่ แต่ดันพอ หัก ชิ้นแรกก่อนนะครับ พอมาดันอีกเรียบร้อยนะครับ อ่ะพ่อพ่อพ่อควานก็เลย เออเอาเครื่องมามาตัดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเล่นกลางคืนนะครับ ราวบันไดนะครับ จบเลยนะครับผมคือพ่อควานก็ตัดออกเอาออกเลยนะครับ ดังนั้นเด็กอ้วนเล่นทั้งคืนนะครับผม โล่งเลยนะครับผม เนี่ย ดูเด็กอ้วน ผลงานเด็กอ้วนนะครับ นู่น เป็นชิ้นเลย <laughs> เออ นะมาดูที่เด็กอ้วนฉีกอีก นี่ครับผม <laughs> เออ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิป ของเด็กอ้วนนะครับผมสวัสดีครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครอบครัวเด็กอ้วนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ